เสี่ยงโชคก็ไม่ได้สักที ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน มาดูความลับนี้กันดีกว่าค่ะ หลายคนนะคะ ไปเสี่ยงโชคทีไรไม่ได้สักที ไปดูหมอดูหมอดูก็บอกว่าพื้นดวงมีปัญหาอ้าวจะทำยังไงดีเอ่ย โชคลาภจะมาปีหน้า แล้วปีนี้ล่ะ เสี่ยงโชคจะทำยังไงดีเอ่ย อยากให้ได้โชคลาภกับเขาบ้างจังเลย บางคนเจอปัญหาเรื่องปีชงด้วย เจอปีชงโดยที่ไม่รู้ตัว มารู้ตัวอีกทีปรากฏว่าเสี่ยงโชคทีไรเฉียดไปเฉียดมา พินขออนุญาตนะคะ พินจะมียันนำโชคใส่ในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกใบค่ะ ซึ่งยันนำโชคนี้นะคะ เป็นชุดเลขมหามงคลแห่งโชคลาภหลายคนนะคะ รู้เคล็ดลับของชุดเลขนี้ดีนะคะ ชุดเลขนี้จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้หลายคนมีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชง มีปัญหาเรื่องฐานบุญนะคะ ใช้เคล็ดลับของยันนำโชคนี้ ปรากฏว่าโชคลาภได้เข้ามาบ่อยขึ้น บางคนบอกว่าได้ 10 งวดติดต่อกัน ได้ 12 งวดติดต่อกัน บางคนก็ได้เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ นอกจากจะมียันนำโชคแล้วนะคะ ก็จะมีพุทธคุณหนุนการเงินนะคะ เป็นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หนุนโชคลาภณเมตตานะคะ มีเครื่องรางดึงดูดเงินด้วยนะคะ ครบจบในใบเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่อีกเลยก็ได้นะคะ หลายคนเอาของมงคลใส่ในกระเป๋าสตางค์ บางทีของมงคลเราไม่หนุนเงินก้อนใหญ่ ไม่หนุนโชคลาภแบบเด่นๆนะคะ ก็เลยทำให้การเสี่ยงโชคของเรานะคะ ไม่ค่อยได้เท่าที่ควร มีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงิน พร้อมรหัสมงคลจัดส่งไปให้ด้วยค่ะ